ถ้าลูกค้าเครดิตดีแล้วแทบจะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทละกันไป สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอ้อมนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ มีราคาไม่ข้าม 200,000 ตัวนี้นะคะ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6 นะคะ ตัว E หน้าหมูนะเกียร์ออโต้แล้ว ราคาอยู่ที่ 149,000 บาท คันนี้นะคะนี่ เห็นไหมคะ สี ออกทองนะคันนี้สีออกทองนี่เห็นไหมคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ นี่มีตาสัญลักษณ์ของตำรวจรู้สึกว่า คนเก่านี่ตำรวจแน่นอนนะคะ มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้ว ปกตินี่ หายากนะ ปีเก่าๆ บางทีเราอาจจะไม่ค่อยเจอพวกแบบนี้เท่าไหร่ ออปชั่นต่างๆ ที่เขานำมาให้นะคะ ขอบยงขอบยางนะคะ ล้อแม็กจากศูนย์นี่เห็นไหมคะยางเยิงยังปีใหม่ๆอยู่เลยขอบ 15 นะคะ ตัวนี้ยางเยิงปีใหม่ใช้ได้แน่นอนขับไปไม่แบบลื่น อ่ะ ไฟข้างนะคะ จะอยู่ทางด้านแก้มตรงนี้นะคะ ส่วนกระจกข้างนี่เห็นไหมคะ สีเดียวกับตัวรถนะ มือจับ เป็นโครเมียมตัดกับสีทอง เอาง่ายๆว่าพอไปอยู่ด้านนอกนี่สว่างแสบตาแน่นอนนะอ่ะถ้าลูกค้าเครดิตดีแล้วแทบจะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ เห็นไหมสัญลักษณ์ยังครบอยู่เลยนะ ไม่มีหลุดไม่มีขาด ไม่มีติดผิดนะคะ มาจากศูนย์คันนี้สภาพดีมากๆ แถมยังมีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วย แจ้งลูกค้าก่อนเลยว่าคันนี้ติดแก๊สนะคะ นี่เห็นอะไรไหมเล็กๆ นี่นะคะ กล้องด้านหลังนะคะ มีด้วยนะ มาดูด้านในนะคะ ด้านในเป็นสีเบจนะ สีเบจตัดเทานิดหน่อยนะคะ ให้ความดูแบบว่าภายในดูสะอาดสะอ้าน กว้างขวาง มีความมีระดับหรูหรานิดนึงนะ ก็อันนี้อาจจะติดในเรื่องของพวก กล้องพวกอะไรมานะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ นี่ติดมาเพิ่มนะ ภายในยังสะอาดสะอ้านอยู่นะ เบาะผ้าเนื้อกำมะหยี่ นะ เบาะผ้าเนื้อกำมะหยี่สีครีมนะจ๊ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทละกันไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ